ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์วิทย์สรุปง่าย รายการที่จะพาทุกคนมาทำความเข้าใจเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆเข้าใจได้ไม่ยากวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง คุณสมบัติของสิ่งมีชีวิต ว่าเพราะอะไรสิ่งมีชีวิตถึงมีความพิเศษและสามารถดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้ เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมสิ่งมีชีวิตถึงแตกต่างจากสิ่งไม่มีชีวิต อะไรทำให้พวกมันสามารถเคลื่อนไหวกินอาหารสืบพันธุ์และเจริญเติบโตได้วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจใน 3 ประเด็นสำคัญที่อธิบายถึงคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตกัน เริ่มกันที่ประเด็นแรกนั่นก็คือ คุณสมบัติในการดำรงชีวิต อะไรบ้างที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถมีชีวิตอยู่ได้ เรามาเริ่มจากข้อแรกคือโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเล็กเท่าจุลินทรีย์หรือใหญ่ล้วนมีโครงสร้างพื้นฐานที่เรียกว่า เซลล์ ที่เป็นส่วนสำคัญในการทำงานของสิ่งมีชีวิต ตัวอย่างแรกที่เห็นได้ชัดคือเซลล์พืช พืชมีเซลล์ที่ประกอบไปด้วยผนังเซลล์ที่แข็งแรงช่วยให้พืชสามารถตั้งตรงได้อีกทั้งในเซลล์พืชยังมีคลอโรพลาสต์ซึ่งเป็นออร์แกเนลที่ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารพืชสามารถสร้างอาหารเองได้โดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์กระบวนการนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พืชเติบโตและดำรงชีวิต อีกตัวอย่างหนึ่งคือเซลล์เม็ดเลือดแดงของมนุษย์ซึ่งมีลักษณะเป็นทรงกลมแบนคล้ายแผ่นดิสเซลล์เม็ดเลือดแดงมีหน้าที่หลักในการขนส่งออกซิเจนจากปอดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายและนำคาร์บอนไดออกไซด์กลับไปยังปอดเพื่อขับออกจากร่างกายการที่เซลล์เม็ดเลือดแดงมีรูปร่างแบนช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวในการแลกเปลี่ยนก๊าซทำให้การขนส่งออกซิเจนมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกตัวอย่างที่น่าสนใจคือเซลล์ประสาทในสมองของเราเซลล์ประสาทเป็นเซลล์ที่มีโครงสร้างยาวและมีแขนงมากมายทำหน้าที่ส่งสัญญาณไฟฟ้าจากส่วนหนึ่งของร่างกายไปยัดงออีกส่วนหนึ่งเช่นเมื่อคุณรู้สึกเจ็บที่นิ้วมือสัญญาณจะถูกส่งผ่านเซลล์ประสาทไปยังสมองเพื่อให้คุณรับรู้ถึงความเจ็บปวดและทำให้คุณรู้สึกว่าเราต้องทำบางอย่างเพื่อลดความเจ็บปวดนั้น ถัดมาเป็นเมตาบอลิซึมนี่คือกระบวนการที่สิ่งมีชีวิตใช้ในการสร้างและใช้พลังงานตัวอย่างง่ายๆที่เราเห็นได้ในชีวิตประจำวันเช่นการที่เราทานข้าวแล้วร่างกายย่อยอาหารเปลี่ยนเป็นพลังงานที่เราใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเดินการเล่นหรือแม้กระทั่งการคิด อีกตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆคือการหายใจ เมื่อเราหายใจเข้าอากาศที่เราสูดเข้าไปจะนำออกซิเจนเข้าสู่ปอดจากนั้นออกซิเจนจะเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อไปยังเซลล์ต่างๆในร่างกายที่เซลล์จะใช้ออกซิเจนในการเผาผลาญน้ำตาลจากอาหารที่เรากินเข้าไปให้กลายเป็นพลังงานที่ใช้ในการเคลื่อนไหวและทำกิจกรรมต่างๆและส่วนที่เหลือจากกระบวนการนี้ก็จะถูกขับออกจากร่างกายในรูปของคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราหายใจออกมา พืชก็มีเมตาบอลิซึมของมันเองเช่นกันตัวอย่างเช่นกระบวนการสังเคราะห์แสง พืชจะดูดน้ำจากรากและรับแสงอาทิตย์ผ่านใบจากนั้นใบจะใช้คลอโรพลาสต์ในการเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานเคมีซึ่งเก็บสะสมไว้ในรูปของน้ำตาลที่พืชใช้ในการเจริญเติบโตและพัฒนาตัวเอง ถัดมาเราจะพูดถึงการเคลื่อนไหวสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ต่างก็มีการเคลื่อนไหวทั้งสิ้นอาจจะดูเหมือนว่าสัตว์เท่านั้นที่เคลื่อนไหวได้แต่จริงๆแล้วพืชก็มีการเคลื่อนไหวด้วยเช่นกัน สำหรับพืชแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นว่ามันเดินไปไหนแต่พืชก็มีการเคลื่อนไหวในแบบของมันเองตัวอย่างที่ชัดเจนคือรากพืชที่ยืดตัวเข้าหาน้ำรากพืชจะค่อยๆยืดตัวออกไปในดินเพื่อหาแหล่งน้ำและสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตการเคลื่อนไหวนี้เป็นการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัวทำให้พืชสามารถอยู่รอดและเติบโตได้ อีกตัวอย่างหนึ่งของการเคลื่อนไหวในพืชคือการหันใบเข้าหาแสงถ้าคุณเคยสังเกตพืชที่ปลูกไว้ที่หน้าต่างคุณอาจเห็นว่าใบของมันมักจะหันไปทางที่แสงอาทิตย์ส่องเข้ามานี่คือการเคลื่อนไหวของใบพืชที่ช่วยให้พืชสามารถรับแสงได้เต็มที่เพื่อใช้ในการสังเคราะห์แสงและสร้างพลังงานสำหรับการเติบโต ส่วนในสัตว์การเคลื่อนไหวอาจเห็นได้ชัดเจนกว่าตัวอย่างเช่นสุนัขที่วิ่งเล่นในสวนสุนัขใช้พลังงานจากอาหารที่มันกินเข้าไปในการขยับขาและวิ่งหรือปลาในน้ำที่เคลื่อนไหวโดยใช้ครีบเพื่อพุยน้ำและว่ายไปยังที่ต่างๆการเคลื่อนไหวนี้ช่วยให้สัตว์สามารถหาอาหารป้องกันตัวเองจากศัตรูหรือหาแหล่งที่อยู่ที่เหมาะสม นอกจากการเคลื่อนไหวภายนอกที่เราเห็นได้ชัดเจนแล้วยังมีการเคลื่อนไหวภายในที่เกิดขึ้นในร่างกายของสิ่งมีชีวิตด้วยตัวอย่างเช่นการไหลเวียนของเลือดในร่างกายมนุษย์หัวใจจะสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกายเพื่อนำออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆการเคลื่อนไหวของเลือดนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ร่างกายของเราทำงานได้ตามปกติ การเคลื่อนไหวจึงเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบที่เราเห็นได้ชัดเจนหรือการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเราเอง และสิ่งมีชีวิตยังต้องปรับตัวเพื่ออยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปการปรับตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตและเจริญเติบโตได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย ตัวอย่างที่ชัดเจนคืออูฐในทะเลทรายทะเลทรายเป็นสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งและร้อนจัดซึ่งมีน้ำอยู่น้อยมาก แต่สิ่งที่ทำให้อูฐสามารถอยู่รอดได้คือความสามารถในการเก็บน้ำในโหนกของมัน โหนกของอูฐไม่ได้เก็บน้ำโดยตรงแต่เก็บไขมันที่สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำและพลังงานได้เมื่ออูฐขาดน้ำอูฐยังมีความสามารถในการทนต่อการสูญเสียน้ำในระดับสูงกว่าสัตว์อื่นๆทำให้มันสามารถเดินทางไกลในทะเลทรายโดยไม่ต้องดื่มน้ำบ่อยๆนอกจากนี้อูฐยังมีขนตาที่ยาวและปิดสนิทได้เพื่อป้องกันทรายเข้าตาและมีขาที่แข็งแรงและกว้างเพื่อช่วยในการเดินบนทรายร้อน อีกตัวอย่างหนึ่งคือพืชในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งเช่นกระบองเพชรกระบองเพชรเป็นพืชที่ปรับตัวได้ดีในสภาพแวดล้อมที่มีน้ำน้อย โดยมันมีใบที่เปลี่ยนรูปเป็นหนามซึ่งช่วยลดการสูญเสียน้ำนอกจากนี้กระบองเพชรยังเก็บน้ำไว้ในลำต้นที่หนาและอวบน้ำซึ่งสามารถเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงที่ขาดน้ำได้ดี ต้นไม้ในเขตป่าเขตร้อนก็มีการปรับตัวเช่นกันเนื่องจากมีการแข่งขันกันมากในการรับแสงแดดต้นไม้ในเขตนี้มักมีลำต้นสูงและใบที่กว้างเพื่อให้สามารถรับแสงแดดได้มากที่สุดนอกจากนี้รากของต้นไม้บางชนิดยังยึดเกาะกับดินได้แน่นหนาเพื่อป้องกันไม่ให้ล้มลงในสภาพอากาศที่มีลมแรงหรือฝนตกหนัก การปรับตัวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงลักษณะหรือพฤติกรรมเพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายไม่ว่าจะเป็นความร้อนความหนาวความแห้งแล้งหรือการขาดแคลนทรัพยากรที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ต่อไปคือการรักษาภาวะสมดุลสิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องรักษาสมดุลภายในร่างกายให้คงที่เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างปกติการรักษาภาวะสมดุลนี้เป็นกระบวนการที่สำคัญมากเพราะถ้าร่างกายไม่สามารถรักษาสมดุลได้สิ่งมีชีวิตอาจไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดและคุ้นเคยกับเราคือการรักษาอุณหภูมิของร่างกายมนุษย์ร่างกายของเรามีการควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ที่ประมาณ 37 องศาเซลเซียสซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำงานของเอนไซม์และกระบวนการต่างๆในร่างกายเมื่ออากาศร้อนขึ้นร่างกายจะขับเหงื่อออกมาเพื่อระบายความร้อนเหงื่อที่ระเหยออกจากผิวหนังช่วยลดอุณหภูมิร่างกายทำให้เรารู้สึกเย็นลงในทางกลับกันเมื่ออากาศเย็นร่างกายจะเริ่มสั่นซึ่งเป็นกลไกที่ช่วยสร้างความร้อนจากการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อเพื่อเพิ่มอุณหภูมิในร่างกาย ให้กลับมาอยู่ในระดับที่เหมาะสม อีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือการรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายของสัตว์น้ำเช่นปลาปลาอาศัยอยู่ในน้ำและต้องรักษาสมดุลของน้ำและเกลือในร่างกายของมันตลอดเวลาปลาในน้ำเค็มเช่นปลาทะเลต้องขับเกลือออกจากร่างกายเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายดูดซึมน้ำเค็มมากเกินไปซึ่งจะทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำส่วนปลาน้ำจืดต้องพยายามรักษาน้ำในร่างกายไว้โดยไม่ให้สูญเสียน้ำมากเกินไปเนื่องจากน้ำที่มันอาศัยอยู่มีความเข้มข้นของเกลือที่ต่ำอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือการรักษาสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือดของมนุษย์หลังจากเรารับประทานอาหารระดับน้ำตาลในเลือดจะเพิ่มขึ้นซึ่งร่างกายจะตอบสนองโดยการปล่อยอินซูลินจากตับอ่อนอินซูลินช่วยให้เซลล์ในร่างกายนำกลูโคสจากเลือดไปใช้เป็นพลังงานทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงกลับมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมถ้าระดับน้ำตาลในเลือดต่ำเกินไปร่างกายจะปล่อยฮอร์โมนกลูคากอนเพื่อกระตุ้นให้ตับปล่อยกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดอีกครั้ง การรักษาภาวะสมดุลจึงเป็นกระบวนการที่สำคัญมากสำหรับการดำรงชีวิตทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถทำงานได้อย่างปกติและตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพพอ ต่อไปเป็นประเด็นที่ 2 คุณสมบัติในการดำรงเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีความสามารถในการสืบพันธุ์ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญที่ทำให้เผ่าพันธุ์ของพวกมันยังคงอยู่บนโลกนี้ได้ ตัวอย่างเช่นมนุษย์มีการสืบพันธุ์โดยการผสมพันธุ์ซึ่งทำให้เกิดการถ่ายทอดลักษณะจากพ่อแม่ไปยังลูกหลานเช่นสีผมสีตาและลักษณะเฉพาะต่างๆลองนึกถึงครอบครัวของคุณเองหากคุณมีผมสีดำและตากลมโตก็เป็นไปได้ว่าคุณได้รับลักษณะเหล่านี้มาจากพ่อแม่ของคุณหรือถ้าคุณมีผมหยิกและตาสีเข้มอาจเป็นลักษณะที่ถ่ายทอดมาจากปู่ย่าหรือตายาย ในพืชก็เช่นกันพืชดอกมีการผสมเกสรเพื่อสร้างเมล็ดเมล็ดเหล่านี้จะเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่ที่มีลักษณะเหมือนพืชพ่อแม่การสืบพันธุ์และการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนี้ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถรักษาลักษณะเฉพาะและปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ นอกจากการสืบพันธุ์แล้วสิ่งมีชีวิตยังมีการเจริญเติบโตที่เป็นกระบวนการที่สำคัญเช่นจากลูกนกที่เพิ่งฟักออกจากไข่จะค่อยๆเจริญเติบโตจนกลายเป็นนกตัวโตเต็มวัยหรือเมล็ดพืชที่เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่การเจริญเติบโตนี้เป็นการเพิ่มขนาดและความแข็งแรงของสิ่งมีชีวิตทำให้พวกมันสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆในการดำรงชีวิตได้ และไม่เพียงแค่นั้นสิ่งมีชีวิตยังมีการสืบทอดทางพันธุกรรม ซึ่งเป็นกระบวนการที่ลักษณะต่างๆ ถูกถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งผ่านทางยีน ตัวอย่างเช่นลักษณะของดอกไม้บางชนิดที่มีสีเฉพาะเช่นดอกกุหลาบที่มีสีแดงเข้มหรือดอกทานตะวันที่มีสีเหลืองสดใสลักษณะเหล่านี้ถูกถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูกหลานทำให้ดอกไม้รุ่นใหม่มีลักษณะเหมือนพ่อแม่ของมัน หรือในกรณีของสัตว์เสือที่มีลายทางบนตัวลายเหล่านี้เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปยังลูกเสือทำให้เสือแต่ละตัวมีลายที่เป็นเอกลักษณ์แต่ยังคงมีลักษณะร่วมกับพ่อแม่ของมัน การสืบทอดทางพันธุกรรมนี้ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถรักษาลักษณะเฉพาะและปรับตัวได้ดีขึ้นในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง และประเด็นสุดท้ายของวันนี้คือ วิวัฒนาการ วิวัฒนาการคือกระบวนการที่สิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะทางกายภาพและพฤติกรรมตามสภาพแวดล้อมและการคัดเลือกทางธรรมชาติ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือกิ้งก่าที่สามารถเปลี่ยนสีผิวของมันเพื่อเข้ากับสภาพแวดล้อมเพื่อให้มันสามารถซ่อนตัวจากศัตรูได้หากกิ้งก่าอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีใบไม้สีเขียวมันจะเปลี่ยนสีผิวเป็นสีเขียวเพื่อกลมกลืนกับใบไม้และเมื่อมันย้ายไปอยู่ในบริเวณที่มีดินสีน้ำตาลมันก็จะเปลี่ยนสีผิวเป็นสีน้ำตาลเพื่อลดโอกาสถูกล่า อีกตัวอย่างหนึ่งคือหมีขั้วโลกที่มีขนหนาและสีขาวเพื่อให้สามารถอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นและกลมกลืนกับหิมะขนที่หนาช่วยป้องกันความหนาวและรักษาความอบอุ่นให้กับร่างกายในขณะที่สีขาวของขนช่วยให้หมีขั้วโลกสามารถล่าเหยื่อได้โดยไม่ถูกสังเกตเห็นในภูมิประเทศที่ปกคลุมด้วยหิมะ วิวัฒนาการนี้ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถปรับตัวและเจริญเติบโตได้ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆหรือการพัฒนาลักษณะพิเศษที่ช่วยให้พวกมันสามารถอยู่รอดได้ สรุปแล้วสิ่งมีชีวิตมีคุณสมบัติเฉพาะที่ทำให้พวกมันสามารถดำรงชีวิตสืบพันธุ์และวิวัฒนาการได้เพื่อให้สามารถอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายอย่าลืมกลับมาพบกันในพอดแคสต์วิทย์สรุปง่ายครั้งต่อไปที่เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายขอบคุณที่รับฟังถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเราและถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรู้จักได้ฟังกันด้วยขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่